เราสวดสัมมาอรหังชีวิตดีขึ้นจริงๆค่ะ จากที่บ้านโดนถูกยึดขายทอดตลาด เราสามารถซื้อคืนมาเป็นของเราได้ จากตกงานมา 2-3 เดือน ตอนนี้ได้งานทำศักดิ์สิทธิ์มากค่ะ โอ้โห เจี๊ยบก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับกัลยาณมิตรนะคะ ที่ได้อุตส่าห์นะคะแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวเพื่อมาเป็นธรรมทานให้กับเพื่อนๆคนอื่นนะคะ ได้มีกำลังใจในการฝึกนะคะ ค่ะ ถ้าเราเข้าถึงนะคะ พลังของพุทธมนต์นะคะ แล้วเราก็หมั่นทำความดีนะคะ เชื่อมั่นในความดี เจี๊ยบเชื่อว่าความดีนะคะ จะเป็นพลังบุญที่ช่วยหนุนส่งชีวิตของเราให้ดีขึ้นนะคะ จากที่อะไรติดขัดนะคะ หรือว่าดูเหมือนจะไม่ดีนะคะ สิ่งนั้นก็จะกลับกลายดีขึ้นนะคะ เป็นอัศจรรย์นะคะ เจี๊ยบก็ขอแสดงความยินดี แล้วก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ก็ขอให้ชีวิตจากนี้ไปนะคะ ก็ขอให้มีเรื่องราวดีๆ มีเรื่องราวปาฏิหาริย์ดีๆค่ะ เจอคนดีๆ เจอสภาพแวดล้อมดีๆ แล้วก็โชคดีในทุกวันเลยนะคะ สาธุค่ะ